แล้วก็ปรากฏการณ์หนึ่งที่ที่จริงเนี่ยเราก็จะเห็นชัดขึ้นตอนที่ตอนที่คุณทักษิณไปโคราช คุณทักษิณไปโคราชเนี่ย สิ่งที่ หายไปแล้วระยะหนึ่ง มันโผล่ขึ้นมาอีก นั่นก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยกลายมาเป็น ตัวชนวนคนจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมา ที่โคราชนั้นมีทั้งม็อบที่สนับสนุนคุณทักษิณแล้วก็มีทั้งกลุ่มคนที่ต่อต้านชูป้ายด้วยกัน เพราะงั้นนี่คือเป็นสัญญาณว่าเอ๊ะถ้าว่าปล่อยให้คุณทักษิณยังโลดแล่นได้อย่างเป็นอิสระหรือทำอะไรแบบที่ทำให้คนเกิดความรู้สึกว่าบ้านเมือง ไม่ไม่มีหลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยมันก็อาจจะ ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเคลื่อนตัวไป ในในลักษณะที่มีความรุนแรงหรือว่ามีความเข้มข้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า ก็ ต้องทำให้คุณทักษิณเนี่ยสงบลง
ด้วย
ด้วยมาตรการเหล่านี้
หนึ่งหนึ่งสอง
นะฮะด้วยทั้งหนึ่งหนึ่งสองด้วยแล้วก็ทั้ง ในกรณีที่ สี่สิบ
นายกเศรษฐาด้วย
นายกเศรษฐาด้วยนะ
คือมันมองแยกกันไม่ได้ทั้งทั้งนายกทั้งอดีตนายกมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะไปเขย่าไปไปผูกขาไว้
ถูก ใช่มันก็ต้องเชื่อมโยงกันอืมอืม แล้วก็บวกกับเอาคุณวิษณุเข้าไปเนี่ยเหตุการณ์นี้ผมมองเชื่อมโยงกันหมดเลย คุณวิษณุที่ไป ไปเป็นตอนนี้เป็นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
ที่ปรึกษา คือผมมองว่าคุณคุณวิษณุเนี่ย จะทำหน้าที่เป็นผู้กำกับทิศทางรัฐบาล คือจะคอยบอกคุณเศรษฐาว่าสิ่งนั้นทำได้สิ่งนี้ทำไม่ได้ นะหรือว่าสิ่งนี้ทำได้สิ่งนั้นทำไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องไหนที่มีความอ่อนไหว ที่ไม่พึงตาต้องใจกลุ่มชนชั้นนำ
ไอ้คำว่ากำกับเนี่ยความหมายมันมันในเชิงลบกับนายกเศรษฐานะอาจารย์
กำกับก็คือหมายความว่า
มันไม่ใช่ความหมายว่าเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปให้คำปรึกษานะ
อย่างเช่น อย่างเช่นก็ถูกไง
กำกับนี่มันเหมือนกับไปคุมทิศทางรัฐบาลเลยนะ
สมมุติว่าอยากจะทำดันทุลังทำหนึ่งเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยคุณวิษณุอาจจะบอกเอ๊ะเรื่องนี้อาจจะทำไม่ได้นะมันมีความเสี่ยงนะถ้าทำเนี่ยก็ควรจะลดขนาดโครงการลงนะคุณเศรษฐาอาจจะไม่ฟังคนอื่นนะแต่ถ้าคุณวิษณุพูดอย่างนี้ต้องฟัง
อืม
อ่ะเพราะว่า คุณผมมองบทบาทของคุณวิษณุเนี่ยเหมือนเป็นตัวเป็นสะพานเป็นตัวเชื่อมระหว่างกลุ่ม ทางของเพื่อไทยกับทางกลุ่มชนชั้นนำนะ แล้วก็เป็นคนที่คอยเป็นผู้ปิดหรือว่าเปิดประตูว่าเรื่องไหนควรจะปิดประตูเรื่องไหนควรจะเปิดประตู